สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งของ Motorola GP เก้าพันแปด ยู วี เป็นตัวนี้นะครับ วิธีปรับกำลังส่งก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันนะครับ วิธีปรับกำลังส่งให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด F กดเลขสี่นะครับเอาทำพร้อมกันนะครับ กด F กดเลขสี่ปุ๊บ
Menu. Power.
อ่ามันจะมีอยู่ สาม ค่านะครับ ก็คือ
Enter.
หนึ่ง High นะครับเนี่ยครับ กดลูกศรขึ้น ก็จะเป็น Middle ก็แบบกลางๆ ก็แบบ Low นะครับ แบบ Low นี้มันจะเหมาะสำหรับกับเฝ้าฟังหรือแบตเตอรี่เราใกล้จะหมด แนะนำเป็น Low นะครับ ถ้าต้องการ Low นะครับ ให้กด F ยืนยันนะครับเอาเอาใหม่นะครับอ่า
Menu. Power.
กด F
Enter.
เลือกลูกศรนะครับ ขึ้นลง มันจะมี สาม ค่า ถ้าต้องการ Low ให้กด F ยืนยันครับปุ๊บ
Enter.
อ่า เสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับปุ๊บ
Escape.
อ่า สัญลักษณ์ตัว L มันจะขึ้นข้างบนนี่เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้เราใช้อ่าอยู่ในระบบ low นะครับ ก็คือหมายความว่าอ่าเราเฝ้าฟังนะครับ แบตเตอรี่เราจะหมดนะครับ หรือเราส่งใกล้ๆประมาณสักอ่าห้าร้อย แปดร้อย เมตรประมาณนี้นะครับ แนะนำใช้ตัว low นะครับ มันจะประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าอยากได้แรงๆก็แนะนำเป็น high นะครับ กด F ครับ
Menu.
อ่ากดลูกศรขึ้น
Power.
มาเมนูที่สี่นะครับเนี่ยครับปุ๊บ
Enter.
อ่ากดลูกศรขึ้นให้เป็น high ครับ ได้ high แล้วก็กด F ยืนยันครับปุ๊บ
Enter.
อ่า เสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับอ่า
Escape.
เห็นไหมครับ ตัว L หายตัว H มาแทนก็คือหมายความว่า high นะครับ ส่งแรงๆไกลๆนั่นเองนะครับ อ่ะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ